ส่วนทางด้านโรงพยาบาลค่ายเม็งรายมหาราชนะคะได้ดำเนินการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุโรคลมร้อนหรือว่า heat stroke เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรองรับทหารใหม่ผลัดที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเรื่องของการดูแลและก็ส่งต่อผู้ป่วยเจ็บจากโรคลมร้อนให้ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องและก็ปลอดภัยรวมทั้งการส่งกลับผู้ป่วยการช่วยเหลือผู้ป่วยจากโรคลมร้อนการปฐมพยาบาลเบื้องต้นการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยอย่างถูกวิธีและรวดเร็วตลอดจนการส่งต่อผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลอย่างปลอดภัยค่ะพร้อมทั้งฝึกการประสานงานระหว่างครูฝึกแล้วก็ทีมแพทย์พยาบาลเพื่อให้การช่วยเหลือผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดโดยทางโรงพยาบาลค่ายเม็งรายมหาราชบูรณาการการทำงานร่วมกับโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ดำเนินการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุโรคลมร้อนให้แก่หน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดและก็หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบเจ็ดหลังจากที่ในปัจจุบันค่ะภาวะโลกลมร้อนนั้นหรือว่าอากาศที่มันร้อนเป็นปัญหาที่ทั่วโลกให้ความสำคัญเนื่องจากอุณหภูมิโลกมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องสำหรับประเทศไทยซึ่งอยู่ในเขตร้อนก็มีความเสี่ยงต่อโรคที่เกิดจากความร้อนโดยตรงโดยเฉพาะโรคลมแดดหรือว่า heat stroke ซึ่งมักเกิดจากสภาพอากาศที่ร้อนเมื่อร่างกายได้รับความร้อนสูงนะคะจนไม่สามารถระบายออกได้ทันทำให้อุณหภูมิในร่างกายสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสและก็อาจจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้หากไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีและสำหรับการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุในครั้งนี้ได้ดำเนินงานภายใต้เจตนารมณ์ของผู้บัญชาการทหารบกค่ะเพื่อยกระดับขีดความสามารถของหน่วยทหารให้มีความพร้อมทันสมัยแล้วก็เป็นเชื่อมั่นของประชาชนโดยโรงพยาบาลสังกัดกองทัพบกยังคงมุ่งมั่นนะคะดำเนินงานตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกในการดูแลสุขภาพและความปลอดภัยของกำลังพลและน้องทหารใหม่อย่างเต็มกำลังความสามารถค่ะ